เลเวลไก่ตันหนึ่งบาทไปแล้วได้เลยเวอร์ตันหกหมัดบาทเดียวของหมดไวมากทุกคนมีไก่ตันทนทดขายอีกเพียบเช่นโมจิตื่นผลที่เจาะเจ็ดหมัดเผ่า วี สี่ ก็มีครบรับฟาร์มทุกอย่างในเกมรับกด game pass กดผลปีศาจเติม Robux แท้ปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่ DzeedShop จดทะ เอาแล้วครับผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่เกม Blox Fruits ไม่ได้เจอกันนานเลยนะครับผมวันนี้อยู่กับผมไมมินนะครับผมอ่า วันนี้เราก็มาแจกรหัสอีกแล้วทุกคนเออเราไม่เจอกันนานก็มาแจกรหัสแบบผลคิซึเนะเลยนะ มา ไอดีผลคิซึเนะไอเหี้ยเสียงเกมหนังจัด ขออภัยกับคำหยาบด้วยนะครับผมก็นี่นะครับผมก็เราจะแจกเป็นผลคิซึเนะไอดีนี้นะครับผมแล้วก็หมัดก็อดฮูเมนเลยนะครับผมข้อเท่ข้อโกนเลยก็มี เฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะ มีของเป็นอ่าธนูอุซอปปะ แล้วก็ดาบเลวเลวมะเลโกคุดาบเลโกคุนะครับผมมีเงินสี่สิบสองล้านอืมน้องอย่าเทผลอะไรกับพี่อ่ะ เอาอะไร แล้วก็ผลปีศาจตามนี้เลยนะครับผมเอ้ยมีประมาณนี้ แต่ฟ้าแลกกับพ้าไหม เฮ้ยไม่เอาดีกว่า ไม่แลกดีกว่า แต่ถ้าอยากสู้กับพี่ก็มาข้างนอกได้ไอ้น้องฮาคิเต็มตัวครับผม ฮาคิเต็มตัวอ่าสุ่มผลได้ไหม เฮ้ยไม่ได้ด้วย หนีมาดิออกมาดิ อย่าโดนว่ะ เอ้ยมาดิ โหผมนันกรมาทุกคน เชื่อเอ้ยเราเจอผมนันกร โอเคผมไม่อยากสู้ละ ก็ไอเคแต่โอ้เงิน F แสนเลยเหรอแสนเจ็ดเลยเหรอ เชี่ยเชี่ยมันตามผมอยู่ ไอเชี่ยมันตามผมอยู่ทุกคนมันตามผมอยู่ เอ้ยผมต้องเอามันคืนละผมไม่ยอมอะ ผมไม่ยอมอะมาดิ อืม มาดี เออมันนี่ดี โอ้โหผลมังกรแม่ง โอ้โหทำไมเลือดมันไม่ลดเลยวะทุกคน ไอ้เหี้ยไอ้ไอ้ดีนี้มันเล่นสายอะไรแป๊บ ดีนี้สายอะไร อ่าโอ้โหไม่ใช่โอ้โห เยละเยละ ไอ้เหี้ยมันไม่ใช่ผลหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะทุกคน ผมยอมละ ผมยอมจริง ผมยอมผมยอมผมยอม โอ้โห เซิร์ฟเวอร์ เป็นน้องเอ้ย ก็ไอดีนี้ทุกคนอย่าลืมไปรี stack ด้วยนะครับผม เออแล้วก็ไอดีนี้โอ้โห อ้าวโอ้โหผม stack ไม่ครบนะทุกคน ต่อไปรีวิวของในตัวนะอู้ทุกคนมีดาบนี้ด้วยครับผมเป็นอันนี้ครับผมไอ้นี้อ่าอะไรนะ อ่าสมออู้มีสมอด้วยทุกคนเชี่ยดีตึงจัด มันจะมาล่าผมอยู่ <laughs> มันตามมาอยู่ตามมาอยู่ผมจะหนีผมจะหนีมันผมจะหนีมัน ผมจะหนีมันผมจะหนีมัน ไอ้เหี้ยผลอัพไปเต็มแม่งน้อง อันนี้ไอดีคนดูฝากผมแจกไงเออ ก็โอ้โหอัพไม่เต็มคือน้องเพื่ออะไรเล่นดาบครึ่งหนึ่งผลครึ่งหนึ่งแต่ว่า โอ้โหผมเหลือที่เชื่อเลยนะครับก็โอเค ไอดีนี้ก็มีประมาณนี้ครับผลปีศาจก็มี control แล้วก็อ่า มีวิสาแล้วก็มีเป็นพระนะครับโอเคประมาณนี้อืมประมาณนี้นะครับผมมีกระจกด้วยนะก็สามารถทำเผ่า วี สี่ ได้สบายเลยนะครับผมไม่จำเป็นต้องไปหาเกาะแล้วนะครับ ไอ ดี ฟูฟูฟู กับรหัสแจกคิซึเนะนะครับโอเคครับผมใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อติดตามคลิปใหม่กันด้วยนะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมมาบอกรหัสให้นะครับผมโอเคครับผม เฮ้ยไม่ดีกว่าคอนเซปต์เราก็คือรหัสอยู่ภายในคลิปนี้ครับผมทุกคนเจอไหมรหัส อ่าถ้ายังไม่เจอก็หาดีๆนะครับผมไปละบ๊ายบายครับผม